เรียนท่านคณะกรรมการประเมินห้องเรียนคุณภาพ ดิฉัน นางสาวอรวรรณแข็งขัน ตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนอนุบาลเขาสวนกวาง วันนี้ขอเชิญท่านคณะกรรมการ เข้ารับชมบรรยากาศห้องเรียน ชั้นอนุบาล 2 ค่ะ หน้าห้องเรียนนะคะจะมีป้ายแสดงชื่อคุณครูประจำชั้น มีสมาชิกในห้องเรียน และมีป้ายแสดงตารางเวรประจำวันสำหรับนักเรียนนะคะ มุมนี้จะเป็นมุมแสดงผลงานนักเรียนรายบุคคลค่ะ มีป้ายสถิติการมาเรียนหน้าชั้นค่ะ มุมนี้จะเป็นมุมโต๊ะคุณครูนะคะ จัดไว้อย่างเรียบร้อยสะอาด และมีมุมส่งการบ้านสำหรับเด็กๆ มีมุม ICT มีจอโทรทัศน์ มีโน้ตบุ๊กพร้อมใช้งานเพื่อส่งเสริมพัฒนาการของเด็กค่ะ ส่วนด้านบน มีป้ายแสดงชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ มีนาฬิกาที่เดินตรงเวลานะคะ มุมนี้จะเป็นมุมตารางกิจกรรมประจำวันนะคะ แล้วก็มีมุมแสดงหน่วยการสอนในตลอดทั้งภาคเรียนค่ะ มุมนี้จะเป็นมุมแสดงตัวอักษรภาษาอังกฤษ มีกระดานไวท์บอร์ดสำหรับให้ความรู้กับเด็กๆค่ะ มุมนี้จะเป็นพยัญชนะไทย 44 ตัว มีข้อตกลงในห้องเรียน มีมุมแสดงสื่อการสอนนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนได้ในแต่ละหน่วย มุมตัวเลข1ถึง20 นะคะ และมีพยัญชนะสระสำหรับให้เด็กๆท่องด้วยค่ะ มุมนี้จะเป็นมุมหนังสือนะคะ มุมนิทาน มุมนี้เป็นมุมสื่อการสอนที่คุณครูทั้งผลิตเองและจัดซื้อนะคะ เป็นมุมเก็บสื่อการสอนพร้อมใช้งานค่ะ มุมนี้จะเป็นมุมบทบาทสมมุตินะคะ มีตุ๊กตา มีมุมของเล่นสำหรับเด็กๆ มุมนี้จะเป็นมุมแต่งตัวนะคะสำหรับเด็กๆ มุมนี้จะเป็นมุมบล็อก มีทั้งบล็อกไม้ บล็อกพลาสติกสำหรับให้เด็กๆได้เล่นและส่งเสริมพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมือค่ะ มุมนี้จะเป็นมุมป้ายสื่อนะคะ ที่คุณครูผลิตเองค่ะ สามารถหยิบใช้งานได้สะดวกสบาย พร้อมใช้งานค่ะ มุมนี้จะเป็นมุมเก็บอุปกรณ์ทำความสะอาดนะคะ มุมนี้จะเป็นมุมโต๊ะของนักเรียนสามารถหยิบใช้ได้ครบทุกคนนะคะ มุมนี้จะเป็นมุมจัดเก็บอุปกรณ์ของใช้ส่วนตัว แก้วน้ำ แปรงสีฟัน และก็ผ้าเช็ดหน้านะคะสำหรับเด็กๆ มุมเก็บที่นอน มุมเก็บกระเป๋า ส่วนด้านบน จะเป็นมุมให้ความรู้เกี่ยวกับ 1 ปีมี 12 เดือนนะคะ เด็กๆสามารถท่องจำได้ มุมสูตรคูณ และมุมเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ถัดมาก็คือมุม 1 สัปดาห์มี 7 วันนะคะ มุมคำขวัญประจำจังหวัด คำขวัญประจำอำเภอ และข้อตกลงในห้องเรียน ส่วนมุมนี้จะมีพยัญชนะไทยที่มีตัวอักษรขนาดใหญ่ให้เด็กมองเห็นได้ชัดเจน ด้านนี้เป็นมุมศิลปะนะคะสำหรับให้เด็กๆได้เล่นวาดภาพระบายสี ส่วนด้านบนเป็นมุมให้ความรู้เรื่องสี เด็กๆสามารถดูสีและท่องจำได้ ทั้งภาษาไทย ภาษาจีน และภาษาอังกฤษนะคะ มุมนี้เป็นมุมให้ความรู้เรื่องสีเช่นกันนะคะ บรรยากาศในห้องเรียนมีความสว่าง มีแสงสว่างเพียงพอ มีพัดลม มีแอร์สำหรับสร้างบรรยากาศให้เด็กๆ ให้เอื้อต่อการเรียนรู้และส่งเสริมพัฒนาการของเด็กๆค่ะสำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอห้องเรียนระดับชั้นอนุบาล 2 เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ